ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่516ตอนนี้วังหลินไม่ได้ซ่อนตัวอีกต่อไปแล้วแต่ค่อยๆยกแขนขึ้นมาและดึงลงมาเขตอาคมที่เอาไว้ซ่อนตัวเองได้ถูกเปิดขึ้นและเผยตัวเองสู่โลกภายนอก แก่นแท้สายฟ้าส่องประกายเจิดจ้าในตาขวาเป็นรูปทรงอัคระสายฟ้า วังหลินคำรามออกไป แก่นแท้สายฟ้าของข้าทะลวงเปิดประตูบานนี้อัคระสายฟ้าจงปรากฏ วินาทีนั้นเองดวงตาเกิดประกายแสงสว่างพุ่งออกมาจากร่างวังหลิน อัคระสายฟ้าขนาดยักษ์สูงหมื่นฟุตได้ปรากฏตัวขึ้น อัคระสายฟ้าส่งเสียงดังกระตุ้นสายฟ้าในโลกมันคือเจ้าแห่งสายฟ้าเป็นอัคระสายฟ้าที่วังหลินสร้างขึ้นมาจากการควบแน่นและดับบ่มเพาะสายฟ้า ทะลวงเปิดประตูให้ข้าวังหลินคำรามและยกมือขึ้นราวกำลังค้ำจุนอัคระสายฟ้า จากนั้นพุ่งเข้าหาประตูยักษ์วังหลินกลายเป็นประกายสายฟ้าไปแล้วร่างกายวิญญาณดั้งเดิมความคิดจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนกลายเป็นประกายสายฟ้าฝืนลิขิตสวรรค์ สายฟ้าดังสนั่นพุ่งเข้าหาประตูมหาดับสูญมันเข้าใกล้รวดเร็วมากและรวดเร็วขึ้น เหล่าเซียนหลายหมื่นต่างมองเหตุการณ์นี้อย่างแน่นิ่งพวกเขาแข็งค้างจากความหวาดกลัว ความคิดก็สั่นสะเทือน หลังจากเปิดประตูบานนี้ได้ หวังหลินสามารถบรรลุขั้นที่3เข้าใกล้ประตูนั้นทันที อัคระสายฟ้ากระแทกใส่ประตูอย่างแรงเสียงดังสนั่นสะเทือนสวรรค์กึกก้องมากแม้กระทั่งอวกาศยังสั่นเทาและแผ่กระจายออกไปไกล สายฟ้าของวังหลินตกใส่ประตูนั้นเริ่มพังทลายเกินจะบรรยาย พลังสายฟ้านี้สามารถฉีกโลกให้ขาดเป็นเสี่ยงๆมันบรรจุแก่นแท้สายฟ้าของวังหลินเอาไว้ และสายฟ้าเสริมทั้งหมด ขณะที่เสียงดังกึกก้องสายฟ้าก็แตกสลายร่างวังหลินปรากฏขึ้นมา แล้วกระอักโลหิตคำใหญ่ ร่างกายกระเด็นกลับไปด้วยแรงสะท้อนและตกลงสู่พื้น ประตูมหาดับสูญไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย วังหลินค่อยๆลุกขึ้น และพุ่งออกไปอีกครั้งหนึ่ง สองฝ่ามือนั้นสร้างผนึกปรากฏเป็นอัคระสายฟ้าอีกครั้ง สายฟ้าในร่างก็พุ่งออกไปในอัคระสายฟ้า ทำให้มันขยายใหญ่ขึ้นมีขนาดนับหมื่นฟุต เขาคำรามแล้วพุ่งใส่ประตูมหาดับสูญเปิดให้ข้าซะจงเปิด เสียงหวังหลินกระจายข้ามผ่านดาวเคราะห์เซียนสั่นสะท้านจิตใจเซียนนับแสน พวกเขาตกตะลึง ขณะหวังหลินโจมตีใส่ประตูอีกครั้งทั้งหมดก็หวาดกลัวหากเป็นพวกเขาคงไม่กล้าทุ่มสุดตัวแบบนี้เสียงดังกึกก้องกระจายออกไปในโลกจนเกิดเป็นเสียงกระแทก สายฟ้าของหวังหลินก็พังทลายอีกครั้ง เขาเองก็กากเลือด ร่างกายนั้นเกิดเสียงปะทุ และตอนนี้มันชุ่มไปด้วยเลือด ร่างกายเขาตกกลับมายังพื้นอีกครั้ง ประตูมหาดับสูญไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีแม้แต่รอยแง้ม มันกำลังจะหายไปจากโลกใบนี้ ข้าจะไม่ยอมแพ้แบบนี้ วังหลิน ตอนนี้ดวงตาเขาแดงมาก เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ขณะประตูกำลังจะหายไป เขาได้พุ่งออกไปอีกครั้ง สองฝ่ามือก็ได้สร้างผนึก สายฟ้าจากท้องฟ้าและผืนดิน เริ่มพังพลูเข้าหาตัวเขา ข้าคือเจ้าแห่งสายฟ้า สายฟ้าทั้งหมดในท้องฟ้า ดวงดาราจงรวมกันที่ข้า เสียงของวังหลินดังกึกก้อง สายฟ้าทั้งหมดบนดาวเคราะห์รวมเข้าหากับเขา กระทั่งสายฟ้าด้านนอกดาวเคราะห์จากระยะ 50 ลี้ 500 ลี้ 5,000 ลี้ 50,000 ลี้ 500,000 ลี้ 5 ล้านลี้ สายฟ้ามหาศาลไร้ก้นบึ้งได้ปรากฏขึ้นภายในระยะ 5 ล้านลี้ที่วังหลินอยู่และพุ่งเข้าหาเขา เสี้ยวนาทีนี้วังหลินได้กลายเป็นวังวนขนาดยักษ์ดึงดูดสายฟ้าทั้งหมดเข้าหาตัวเขา สายฟ้าก่อเกิดเป็นอัคระสายฟ้า ที่มีขนาดประมาณ100,000 ฟุตด้วยกัน อัคระสายฟ้านั้นสั่นสะเทือนแฝงความไม่ยินยอมของวังหลินมันพุ่งเข้าหาประตูเป็นครั้งที่3พร้อมกับเสียงคำราม สายฟ้าก็พุ่งเข้าปะทะกับประตูมหาดับสูญที่กำลังจะพังทลาย นาทีนี้ร่างหวังหลินก็สั่นสะท้าน อัคระสายฟ้าก็พังทลาย แรงสั่นสะเทือนเกินจะบรรยายได้แผ่กระจายออกมาอย่างบ้าคลั่ง หวังหลินเองก็กักโลหิตบางส่วนระเบิดออกจากร่าง เขากระเด็นออกไปไกลด้วยแรงกระแทกนั้นทว่าตอนนี้ประตูกับส่งเสียงดังลั่นมันเปิดออกเพียงแค่รอยแตกเล็กๆโดยไม่คาดคิดหลังจากโดนสายฟ้าที่แฝงเจตจำนงฝืนลิขิตสวรรค์ของวังหลินเข้าไป แม้ว่าช่องว่างนี้จะเล็กแต่มันก็เปิดแล้ว แม้จะห่างไกลจากการเปิดอย่างสมบูรณ์ มันกลับทำให้หวังหลินมีความหวังขึ้นมา ประตูค่อยๆหายไป ร่างหวังหลินถูกแรงกระแทกผลักไป และล่อนลงบนพื้นเสียงดังสนั่นหลังจากเงียบไปได้ครู่เดียวไม่รู้ว่าใครตะโกนขึ้นมาแต่ทุกคนต่างมองไปยังหวังหลิน ข้ามันทะลวงสู่ขั้นที่3ไม่สำเร็จและบาดเจ็บสาหัส ข้ามันจะได้รับคุณงามความดีมหาศาล มันเป็นคนที่ทำลายเผ่าสายฟ้ากระจายข้ามันชื่อเสียงของเจ้าจะดังไปทั่วดาราจักรโบราณมันทรงพลังเราต้องไม่ให้โอกาสมันได้ฟื้นตัวเราต้องฆ่ามันเดี๋ยวนี้ เสียงคำรามของเราเซียนเต็มไปด้วยพลังแห่งการสังหารพวกเขาเคลื่อนไหวพร้อมกันพร้อมวิชาและสมบัติ ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยแสงมากมายจากสมบัติและเหล่าวิชา ตอนนี้มันโจมตีไปหาหวังหลิน ในแววตาหวังหลินก็เต็มไปด้วยความเยือกเย็น แม้เขาจะบาดเจ็บแต่ด้วยความเจ้าเล่ห์จึงได้เตรียมการไว้แล้ว เมื่อการโจมตีมาถึง เขาเพียงแค่กดมือไปที่พื้นและยกมันขึ้นมาเทือกเขาทั้งลูกนั้นดังสนั่นหวั่นไหวสายฟ้าเต็มไปทั่วพื้น หวังหลินพุ่งเข้าไปในอวกาศยกภูเขาขึ้นไปพร้อมกับเขาด้วยอสูรมากมายตอนนี้หนีด้วยอาการตื่นตกใจต้นไม้จำนวนมากก็พังทลายและเกิดฝุ่นเมฆมหาศาล ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้แววตาเซียนรอบข้างนั้นเกิดอาการหวาดกลัวอีกครั้ง มากพอจะทำให้ทุกคนตกใจ เทือกเขาถูกปกคลุมไปด้วยสายฟ้าและมันถูกยกขึ้น วังหลินเพียงแค่โบกมือเทือกเขาก็แบ่งออกเป็นภูเขาสายฟ้ามากมายกระจายไปทุกทิศทางสมบัติและเหล่าวิชาที่เข้าปะทะกับภูเขาสายฟ้านั้นเกิดเสียงดังเซียนจำนวนมากก็ถูกภูเขาสายฟ้ากระแทกใส่กระอักเลือดร่างกายพังทลายวิญญาณดั้งเดิมบางคนก็แตกสลาย อย่างไรก็ตามหากมีแค่นี้มันไม่ได้แสดงถึงวิถีของวังหลิน แม้วังหลินจะบาดเจ็บหนักจากประตูมหาดับสูญและดับบ่มเพาะสายฟ้าของเขา ได้บรรลุขั้นทลายสวรรค์จุดสูงสุด สามารถอัญเชิญประตูมหาดับสูญออกมาได้เซียนทั่วไปก็ทำอะไรวังหลินไม่ได้ เหล่าภูเขาสายฟ้ามีสายฟ้าของข้าจงเปลี่ยนเป็นผนึกสายฟ้าเพื่อผนึกพวกเจ้าทั้งหมด แม้จะไม่มากพอจนผนึกไปชั่วชีวิตแต่ก็มากพอให้ข้าจากไปได้ เขายิ้ม สายฟ้ามหาศาลก็ประสานตัวกับภูเขานั้นเหล่าภูเขานับไม่ถ้วนก็ตกลงมาพวกมันเชื่อมต่อและเริ่มผนึกเหล่าเซียนเหล่าเซียนนับแสนหวาดกลัวและพยายามหนี แต่ทว่าสายฟ้ารอบๆทำให้พลังดั้งเดิมบิดเบี้ยว ป้องกันไม่ได้แล้วก็หนีไม่ได้ ภูเขามากมายตกลงมา แล้วก็ผนึกเหล่าเซียนเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ คนเหล่านี้มีระดับบ่มเพาะหลากหลายกันเห็นชัดว่าหวังหลินไม่สามารถสู้กับพวกเขาได้หมด จึงยืมพลังจากภูเขาสายฟ้าเพื่อผนึกเอาไว้ก่อน ตอนนี้จึงเกิดเสียงดังจากเหล่าเซียนที่พยายามทะลวงภูเขาสายฟ้าออกมาให้ได้ภูเขาสายฟ้าก็เกิดเสียงดังขึ้น ก้อนหินจำนวนมากก็ตกลงไปเราก็สามารถแตกสลายได้ทุกเมื่อทำให้เราเซียนนับแสนด้านล่างนั้นเป็นอิสระ วังหลินเองก็ยิ้มดวงตาขวานั้นเต็มไปด้วยประกายสายฟ้าปรากฏอักขระสายฟ้าอีกครั้ง สายฟ้าสวรรค์ได้ปรากฏขึ้น วังหลินกดฝ่ามือลงไป อักขระสายฟ้าได้แบ่งตัวออกนับไม่ถ้วนและประทับใส่ภูเขาสายฟ้ามากมายเหล่านั้นวังหลินก็ยิ้มดวงตาขวาก็ปรากฏสายฟ้าและปรากฏอักขระสายฟ้าขึ้นอีกครั้ง สายฟ้าสวรรค์ปรากฏขึ้นวังหลินกดฝ่ามือลงไป อัคระสายฟ้าก็แบ่งตัวออกเป็นนับไม่ถ้วนและประทับเข้าใส่ภูเขาสายฟ้ามากมายมันเป็นเหมือนอักขระที่ถูกวางเอาไว้เพื่อให้ผนึกของจริงเริ่มทำงานการใช้ภูเขาสายฟ้ามากมายมาผนึกคนนับแสนนี้ทำให้หวังหลินมีชื่อเสียงโด่งดังยามที่อัคระสายฟ้าตกลงไปภูเขาก็ไม่ได้สั่นแล้วพวกมันแข็งแกร่งมั่นคง เสียงคำรามความโกรธก็ดังจากด้านล่างแต่พวกเขาไม่สามารถทะลวงออกมาได้ในเวลาสั้นๆหวังหลินตอนนี้ได้รับบาดเจ็บจากประตูมหาดับสูญและจากนั้นต้องผนึกเซียนนับแสนอีกเขาเหนื่อยมาก นี่แค่เริ่มต้นการไล่ล่าของดาราจักรโบราณ ข้าไม่สามารถพักอยู่ที่นี่ได้แล้ว เขาก้าวเท้าออกไปหายตัวไปโดยวิชาบิดมิติ แม้กระทั่งแก่นแท้สายฟ้าที่สมบูรณ์แบบของข้ายังไม่สามารถเปิดม่านสู่ขั้นที่3ได้ ทั้งยังไม่สามารถเปิดประตูมหาดับสูญได้อีก อย่างไรก็ตามหากแก่นแท้สายฟ้ายังไม่พอข้าจะใช้2แก่นแท้สมบูรณ์เพื่อทำลายมัน หาก2ไม่พอข้าไม่เชื่อว่า5แก่นแท้จะไม่สามารถเปิดประตูมหาดับสูญได้ ถึงตอนนั้นข้าจะบรรลุขั้นที่3และกระทั่งถือว่าทรงอำนาจในขั้นที่3ที่สุด เขามีทั้งความมั่นใจและความตั้งใจที่จะไม่ยอมแพ้หลังจากหวังหลินได้ปลดปล่อยอัคระสายฟ้าไปไม่นานเสียงสายฟ้าก็ระเบิดกึกก้องเคลื่อนผ่านภูเขามันคือเสียงคำรามของเราเซียนนับแสนที่โดนผนึกเอาไว้ราวกับพวกเขาถูกผนึกไว้อย่างสมบูรณ์ ไม่มีเสียงจะรอดออกมา อัคระสายฟ้าประทับภูเขานั้นเรืองแสงน่ากลัวเปล่งอำนาจแห่งสวรรค์อยู่อย่างเบาบางหลังจากผ่านไปสักพักในท้องฟ้าบนภูเขาก็เกิดขึ้นและมีคนผู้หนึ่งเดินออกมาเขาเป็นชายวัยกลางคนสวมชุดสีเขียวดวงตาเหมือนจะไม่ได้มองไปยังภูเขานั้นแต่มองท้องฟ้ามันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานประตูมหาดับสูญนี่มันกลิ่นอายของประตูมหาดับสูญไม่ผิดแน่ เขากำลังหาอะไรบางอย่าง ประตูมหาดับสูญไม่ได้เปิดออกไม่เช่นนั้นร่างดังเดิมของข้าคงสังเกตได้ เสียงที่สามารถทำให้ประตูมหาดับสูญปรากฏขึ้นได้ ช่างน่าสนใจจริงๆ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมสภาราชันถึงใจกว้างนำจิตวิญญาณเต๋าระดับ6มาเป็นรางวัลให้กับข้าชายวัยกลางคนผู้นี้คือร่างอวตารของปรมาจารย์สื่อโม ก่อนหน้าเขาไม่ได้รีบนัก ระหว่างทางมาที่นี่จึงเชื่องช้าและไม่สนใจเรื่องการจับตัว ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว หลังจากเขาเลิกมองไปยังท้องฟ้า เขาก็มองดูภูเขาด้านล่าง พร้อมกับสูดหายใจและมองอักขระสายฟ้าที่ประทับบนภูเขานั้น เขามีท่าทีเคร่งเครียดหนักกว่าเดิมเขาก็คือเซียนสายฟ้าพยายามทะลวงสู่ขั้นที่3ในฐานะเซียนสายฟ้านี่ตลอดหลายชั่วยุคนเซียนสายฟ้าต่างก็บรรลุขั้นที่3ได้ยากที่สุด สายฟ้าคือพลังอำนาจแห่งสวรรค์ แม้กระทั่งเผ่าสายฟ้ากระจายก็มีเพียงคนเดียวที่สามารถบรรลุขั้นที่3ได้ เขาหยุดอยู่ในขั้นสวรรค์ดับศูนย์และดับต้น แต่หากเขาบ้าคลั่งและอัญเชิญสายฟ้าสวรรค์ขึ้นมา แม้แต่ขั้นสวรรค์ดับศูนย์และดับกลางก็คงจะปวดหัวเอาการ ไม่สงสัยหรือว่าทำไมเขาถึงอยากทำลายเผ่าสายฟ้ากระจาย เป้าหมายก็เพื่อเอาสายฟ้านิรันดร์ในเผ่าสายฟ้ากระจาย หลังจากกลืนกินสายฟ้านิรันดร์ไปแล้วเขาจึงไปกระตุ้นให้ประตูมหาดับศูนย์ได้ปรากฏขึ้นปรมาจารย์ซือโม่ปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้แล้วสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือแม้จะพยายามทะลวงประตูมหาดับศูนย์ไปเขาก็ยังมีพลังประสานสายฟ้าใส่ภูเขาเพื่อผนึกเซียนนับแสนเหล่านี้ ฝีมือแบบนี้ไม่อาจเป็นคนธรรมดาไปได้ เขาต้องวางแผนเรื่องนี้ไว้นานแล้ว มีแต่คนที่สงบนิ่งเยือกเย็นและเจ้าแผนการถึงทำแบบนี้ได้ปรมาจารย์ซือโม่นั้น แววตาเขาเกิดอาการบางอย่างเขาเริ่มสนใจในความแข็งแกร่งของหวังหลินแล้ว การล่าเทพโบราณทำให้ข้าตื่นเต้นพอแล้วตอนนี้ข้าได้ไล่ล่าเซียนเช่นนี้อีกดีดีมาก ปรมาจารย์ซือโม่เนี่ยถึงกับหัวเราะแต่เขาไม่ได้ช่วยเซียนเหล่านั้น ทว่าขณะหันกลับไป ก็สั่นสะท้านและกลับมา มองดูอากาศที่เคยมีประตูมหาดับศูนย์นั้นเอ๊ะมีบางอย่างไม่ถูกต้องเป็นครั้งแรกที่ใบหน้าเขาเกิดอาการไม่อยากเชื่อและหวาดหวั่น ไม่มีเลยไม่มีกลิ่นอายเพลิงนรกาลเลย ปรมาจารย์ซือโม่หยุดชะงักและสะบัดมือ สายลมก็หวนเต็มไปทั่วโลกก่อกำเนิดเป็นภาพขนาดยักษ์ ภาพนี้แสดงให้เห็นหวังหลินกำลังพุ่งเข้าหาประตูมหาดับศูนย์3 ครั้งและวิธีที่เขาผนึกเซียนนับแสนคนเขามองทุกอย่างด้วยอาการตกใจใบหน้าปรมาจารย์ซือโม่ถึงกับซีด เขาไม่ใช้เพลิงนรกาลเลยไม่มีแม้กระทั่งร่องรอยของเพลิงนรกาลบนตัวเขาด้วยซ้ำ เขาไม่พึ่งพาเพลิงนรกาลจริงๆแต่กลับทำให้ประตูมหาดับศูนย์ปรากฏขึ้นมา เพียงแค่แก่นแท้สมบูรณ์นี่มันไม่เคยได้ยินมาก่อน กระทั่งเปิดประตูดับศูนย์ได้เสี้ยวหนึ่งด้วย นี่มันเป็นไปได้อย่างไรกัน ไม่มีใครสามารถทำให้แก่นแท้สมบูรณ์ได้โดยไม่ใช้เพลิงนรกาล ไม่มีใครสามารถกระตุ้นให้ประตูมหาดับศูนย์ปรากฏขึ้นได้โดยไม่ใช้เพลิงนรกาล เขาค่อยๆซ่อนความกลัวในแววตานั้น แทนที่ด้วยความสงบ เขาเดินทางเร็วยิ่งกว่าตอนที่มาที่นี่ ตั้งใจตามหาหวังหลินจากร่องรอยที่หวังหลินทิ้งเอาไว้ ตอนที่แก่นแท้สายฟ้าของหวังหลินบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบ และอัญเชิญประตูมหาดับสูญขึ้นมาได้ ในเผ่าแพรฟ้า ปรมาจารย์เต๋าความฝันถึงกับมือสั่น ขณะเล่นพิณ เขาสะบัดมือและพุ่งออกไปจากห้อง รีเชียนเหมยนั่งอยู่บนเก้าอี้และมองพ่อตัวเอง นางไม่ได้เอ่ยอะไร แววตาที่เคยสับสนหายไปแทนที่ด้วยความกระจ่างชัดราวกับนางจดจำเรื่องส่วนใหญ่ได้ จากนั้นค่อยๆยืนขึ้น ขณะปรมาจารย์เต๋าความฝันก้าวออกไปจากห้อง เขาได้สะบัดมือ แสงสีฟ้ามากมายเต็มไปทั่วท้องฟ้า ควบแน่นกลายเป็นภาพเคลื่อนไหว ภาพเหล่านั้นเป็นการพยายามทะลวงประตูมหาดับสูญของหวังหลินอยู่3 ครั้ง ปรมาจารย์เต๋าความฝันมองภาพที่เคลื่อนไหวนั้น สังเกตอย่างละเอียด สีหน้าท่าทีค่อยๆเปลี่ยนไป ท้ายสุดจึงเต็มไปด้วยความตกตะลึง เป็นสีหน้าที่หาได้ยากบนใบหน้าของปรมาจารย์เต๋าความฝัน พ่อเจ้าประเมินเขาต่ำไป นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าคิดผิด หลังจากผ่านไปสักพัก เขาก็ถอนหายใจ ท่านจะผิดพลาดต่อไป ไม่มีใครมองเห็นอนาคตเขาได้ แม้ท่านจะเป็นหนึ่งใน5ปรมาจารย์แห่งดาราจักรโบราณ ท่านก็ยังไม่อาจทำได้ รีเชียนเหมยมองดูชายในภาพที่พยายามจะทะลวงผ่านประตูมหาดับสูญ เจ้ากำลังตำหนิพ่อใช่ไหม รีเชียนเหมยกับส่ายหน้า ข้าไม่ได้ฟื้นคืนความทรงจำทั้งหมด หากข้าลืมเขาไปจริงๆ เราไม่มีวันเจอกันอีกก็คงดีสุด อย่างไรก็ตาม ในเมื่อข้าจดจำบางส่วนได้ ข้าจะไม่ปล่อยมันไป เมื่อความทรงจำข้าฟื้นขึ้นมา ข้าจะออกไปหาเขา ส่วนทางด้านสตรีที่ระบุตำแหน่งหวังหลินกำลังบ่มเพาะอยู่ในเกาะกลางทะเลสาบ ดอกไม้ พืชพันธุ์ ต่างเหี่ยวแห้งและพังทลาย นางก็ลืมตาตื่น สัญญาณแรกคือดอกไม้เหี่ยวแห้ง สัญญาณที่สองคือทะเลสาบเปลี่ยนเป็นวังวน สัญญาณที่สามคือสายฟ้ากำลังตกลงมา สัญญาณที่สี่คือทะเลเพลิง สัญญาณที่ห้าคือเกาะแยกออก สัญญาณที่หกคือบรรพชนแตกกระจาย ยามที่นางเอ่ย ท้องฟ้าดังสนั่น ประกายสายฟ้าตกลงมาบนเนินเขาของเกาะทำให้สั่นสะเทือนไปถึงสวรรค์ ใบหน้านางเปลี่ยนไปแล้ว บรรพชนได้ส่งต่อ9สัญญาณให้ ตอนนี้มี3อย่างได้เกิดขึ้นไปแล้ว ในพื้นที่ดวงดาวแห่งหนึ่งของดาราจักรโบราณ มีดาวเคราะห์เซียนมากมาย พื้นที่ดวงดาวกว้างใหญ่แห่งนี้ เต็มไปด้วยดาวเคราะห์มากกว่าพันดวง ที่นี่เป็นดินแดนที่มีชื่อเสียงมากในดาราจักรโบราณ เรียกกันว่าดินแดนตกสวรรค์ มีเผ่าพันธุ์เล็กทั้งสิ้น 372 เผ่า อาศัยอยู่ในพื้นที่หนาแน่นแห่งนี้ แล้วมันก็วุ่นวายมาก เนื่องจากความวุ่นวาย เหล่าคนทรยศของเผ่าใหญ่ หรือพวกคนที่ไปตอแยศัตรูแข็งแกร่ง จึงมารวมกันที่นี่ จากนั้นค่อยๆมีคนรวมกันมากขึ้น จนกลายเป็นกองกำลังที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ ปกติแล้วสภาราชันคงไม่ยอมให้เกิดสถานที่แบบนี้ขึ้น และพอมันเก็บซ่อนคนทรยศไว้มากมาย มันจึงถูกหลายเผ่าเกลียดชัง อย่างไรก็ตามตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีคนน้อยมากกล้าโจมตีที่นี่ 20,000 ปีก่อน มีเผ่าใหญ่แห่งหนึ่งไล่ล่าคนทรยศ เมื่อเห็นว่าเจ้าคนทรยศมาที่นี่ พวกเขาไม่หยุดแต่กลับพุ่งเข้าไป อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเข้ามา สายลมได้พัดกันโชก เหล่าเซียนเกือบพันคนจากเผ่านั้นตายไป นี่เป็นแค่หนึ่งในข่าวลือ อีกหนึ่งคือใน5ปรมาจารย์ ปรมาจารย์ปีศาจ9สวรรค์ ครั้งหนึ่งได้ลอบเข้ามาที่นี่ แต่เขาถูกผลักดันให้ถอยกลับไปจนบาดเจ็บสาหัส และเขาก็สาบานว่าจะไม่เข้ามาเหยียบดินแดนตกสวรรค์อีกเป็นครั้งที่สอง อีกข่าวลือหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อน มีคนขโมยบางอย่างจากสภาราชัน แต่หนีมาที่นี่ ไม่คิดว่าแม้กระทั่งสภาราชันยังหวั่นเกรง หลังจากทำข้อตกลง100 ปี พวกเขาก็ล่าถอยกลับไป หลายสิ่งหลายอย่างพวกนี้ทำให้ดินแดนตกสวรรค์ดูลึกลับ มีน้อยคนที่รู้ความลับของมัน อย่างไรก็ตามในอีกทางหนึ่ง เซียนจำนวนมากก็มองหาสถานที่หลบภัยอยู่ที่นี่ด้วยหลากหลายเหตุผล ดินแดนตกสวรรค์ค่อยๆมีชีวิตชีวา กลายเป็นศูนย์กลางแห่งการแลกเปลี่ยนขนาดใหญ่สุดในดาราจักรโบราณ สมบัติหลายอย่างถูกแลกเปลี่ยนกันที่นี่ ตอนนี้วังหลินกำลังนั่งอยู่ภายในถ้ำแห่งหนึ่ง บนดาวเคราะห์ที่ไร้พลังปราณบนดินแดนตกสวรรค์ ถ้ำแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของภูเขา และเขาอยู่ข้างในเพียงแค่คนเดียว ตัวเขาได้ตัดสินใจนานมากกว่าจะเข้ามายังดินแดนตกสวรรค์ เขารู้จักที่นี่หลังจากกลืนกินความทรงจำของเราเซียนมากมายในดาราจักรแห่งนี้ ตอนที่เขาถูกไล่ล่าด้วยคำสั่งของดาราจักรโบราณ จึงค่อนข้างปลอดภัย อีกทั้งสภาราชันไม่ได้ควบคุมที่นี่ คำสั่งจึงไม่ได้ถูกส่งมา แม้กระนั้นที่นี่ก็ไม่ได้ปลอดภัยอย่างสิ้นเชิง มันเหมือนกับที่อื่นในดาราจักรโบราณ ข้างนอกนั้นเขาคงถูกไล่ล่าต่อไป ท้ายสุดเซียนขั้นที่3คงเคลื่อนไหวแน่ ซึ่งเขาจะไปไหนก็คงไม่ต่างกัน ดินแดนตกสวรรค์รับแค่เม็ดยาและสมบัติ ยิ่งประหลาดยิ่งดี แม้กระทั่งผลึกดั้งเดิมจำนวนมากยังขายได้ วังรินแลกเปลี่ยนเม็ดยาบางส่วน เพื่อแลกกับการพำนับในถ้ำแห่งนี้100 ปี เขาบ่มเพาะอยู่ที่นี่มาหลายวันกลืนกินเม็ดยาเพื่อช่วยฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ ส่วนบาดแผลภายนอก เนื่องจากร่างกายเทพโบราณแข็งแกร่งมาก จึงฟื้นฟูได้เกือบหมด วันนี้ขณะหลับตาอยู่ สีหน้าก็เปลี่ยนไปและค่อยๆลืมตา ร่างหนึ่งได้ปรากฏขึ้นที่ทางเข้าถ้ำ และค่อยๆเข้ามาอย่างรวดเร็ว โอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ